ชิมหน่อย
ลายช่วยผู้บัวทาง
ใส่ไป
งง มันลายยังมันบ่
มันน้อยยันบุคุม
มึงว่ามันลายยังมันบ่คุ้ม
แมนมันน้อยยันบุคุมคนมันลาย
เออคือบ่มันแค่
ยันบ่พอกิน ต้องเห็นที่หลายนะ
มันลายยังมัน
คนมันลาย นี่ลูกหลานคนประจำ
มันลายลุง
เคยแสดงเขาชอบเท่านั้นแหละ
เอาตอนนี้ก็ได้เวลาเหมาะสมแล้วได้ทุกคนเลย
เกี่ยวนะลุงตีน
เดี๋ยวไปหาลมควายก่อนบัดนี้
เอา ผมโลก ดึงมาดึงมาหาง สามเออ เออ จอยแล้วพุทธ จอยแล้วว่า เด้งนี่ก็ได้เลย วิทย์บ่ชามเนี่ย
เอาเอาตัวผู้ไปจ้างตัวนั้น
ตอนนี้คนที่คั่วมันก็ ยังบ่หลายปานใดทุกคนเลย เดี๋ยวจะน้อยบัดมันเริ่มเป็นซีนเป็นตอนพุ่นแหละมันจึงหลายเนี่ยตอนนี้มัน กำลังเผามันฮ้อน ก็เลยยังบ่เห็นคนเข้ามาเบิ่งเข้ามาอัน อันนั้นปานใด
สดแล้วพี่น้อง
โอ้เยลลี่
มันถ่ายว่านี่
เป็นอะไร แซ่บบ่แซ่บบอกความจริงได้
แซ่บเด้อ บ่เชื่อลองได้
อืม ทางนี้ก็
การในการพี่น้อง
แบ่งกันเฮ็ดเวียกอยู่สองจุดนะ ทางลุมก็คั่ว
สาม
คั่วแล้วก็
กิโล
เอาขึ้นมาทางเทิงฮะ
ร้อยห้าสามนะ
หาซ้ำ หาซ้ำทางนี้ก็
สามใส่ลาบ
บ่มีซ้ำเลย ทางนี้ก็จะเป็นอันโซน แม่บ้านกำลังนึ่งข้าว ใส่มียังอันนี้ ถุงดีมันบ่
ดี
ถ่ายกับคอคนแม่พ่อมึงได้ไหม
เพิ่นผู้นี้นี่ จีพ่องอย่างเดียวได้เพิ่นผู้นี้นี่
ไม้ใหญ่
เออ เพิ่นอยากพ้องอย่างเดียวได้คันบ่ขออนุญาตเพิ่น ไปฉลาวอยู่แจหัวพุติก
อ๋อสบายดีเนาะพี่น้อง
อ่ะอันนี้แหละแผนกลิ้นขี้แหละนี่ <laughs> แผนกลิ้นขี้
สามสิบกีบแม่นบ่อันนี้นะ
โอ้ตัวนี้แหละของแท้นะ อยู่ตลาดนะของปลอมได้หย่าเอ้ย กับมือกับตีนเลยเนาะ บางคนว่าได้เฮ็ดกับมือกับตีนกินบ่แซ่บเลย
แม่นแล้ว อิ่มแล้ว
อืม เจ้าก็เป็นแนวนั้นบ่
เป็นแบบนั้นได้
เอาเลยแสดงว่าบ่ได้กินแล้วใช่เนาะ
เออ บ่ได้กินแล้ว
เจ้าได้ซะ
กินได้หมด
เออแล้วซะผู้นี้บ่ได้กิน
บ่ได้กินแล้ว
<laughs> โอ้ขี้ก็กินแล้วมื้อนี้ อันนี้เด้แผนกหยังอันนี้
เล่นขี้คือกัน
แผนกเล่นขี้คือกัน
ขี้ทั้งนั้น
เรื่องนั้นเลย
โอ้เบิ่งเอาพี่น้องเอ้ยขี้ทั้งนั้นเลยนี่
คือให้เขา
เอ้ยยังบ่แล้วอยู่บ่ไอ้บุตรลิ้นขี้นะ
โอ้ยยังยังหลาย
เออ
ยังมานี่
โอ้ยอย่ามาใกล้เลย
พูดใหญ่นะ
โอ้ เดี๋ยวส่วนหนึ่งเขาเอามาต้มแล้วก็จะเอาไปซอย เพื่อเฮ็ดลาบหรือว่าเฮ็ดก้อยสำหรับ งานมื้ออื่น หรือว่ามื้อนี้หั่นแหละถ้ามันแจ้งจักหน่อย มีแต่เฮาเตรียมงานให้มัน แล้วไวสำหรับมื้อเช้านะ เอาเด้อเอาเด้อกินน้ำรถได้
เออ นี่แหละพอครัวบันทึกใจ
เออ พอกลัวนี่กินน้ำรถได้ มืด
ตายไปได้
ไผอันว่าบ่ให้ถ่ายนะ
กูเขี่ยวมา
<laughs> เอาขี่มาต้มโอ้
ใช้เฟิร์นใช่
อันนี้ขี้เพียอันนี้น้ำดีมันได้เนี่ย
เออใช่เลยนะ
ฮะใส่นี่เลย
ลายเตอร์บ่ลายผมเนาะ
พอดีแล้ว
พอดีบ่คือพอดีก็ใช่
พอดีก็ใส่เลย
เกี่ยมา
หลายอันนี้
มีแล้ว
เพื่อสิหมดเท่านี้
ตัวอมควายไปโตพี่เอาไปยังใครล่ะกูก็จะป้าบอกพอละพึ่งเองแล้ว
บ่
ก็ถามเมื่อที่หัวเออ
บ่ยางอยู่เพียกิโล
ยังยังยัง
ยาง
เดี๋ยวจะนอนไปเอาออก
เขาถามมาแล้วแล้วบอกเขาอยู่คือฉีดไม่บอกเขาถาม
ใช่เอง
พอแล้ว ใส่อีกหน่อยนึง
ใช่แล้วนะว่ายันเผ็ดอร่อย
เออเออ
แล้วมันถึงตาเนี่ยฮะ
มีอยู่กระชามว่างฮะบ่กระชามเป่าฮะ
นะเห็นบ่จ้างให้แล้ว
ใส่หลายเลย
เดี๋ยวหลายเด้มันหลายแผนก
มันจะได้สดพุ่นจังหน่อยนะฮะ
อืมเอาแล้วนะ
เอาไปนัวก่อนก็ดิ คนคนคน
คนคนคนมา
แถวตะลุมตารางเด้เขาบอกว่าแถวตะลุมตารางก็บ่มี
ได้ลายหมดเลย
เหลือประมาณนั้นพุ่นแหละ
เนาะ
อืม
พอดีแล้วเนาะ
อืม
พอดีเค็มเลย
บ่เค็ม
พอดีเค็ม
พอดีเค็ม
บ่ต้องพอง
กระเป๋ายัง
โอเคโอเคอุ้ยอุ้ย
เอานี่นี่นี่กระสอบไปไป
ยังบ่เปื่อยมันเปื่อยจักสิว่าเขาสิว่าแจ่วเพียใช้น้ำตาลบ่ไว้แล้วหวานๆขม
ไปทางใหม่อีกบัดนี้
ๆพอละทำนี่ล่ะ
เดี๋ยวว่าไปทางซ้ายอีก
วันนี้บ่ได้ยังพอไปจังใส่ตบมันเชิงไปแล้วเฮ็ดไอ้
เผ็ดแห้ง
พี่แล่เฮามักเจอทั้งพี่แล่กำลังนำยาดพอดีแล้วได้ชุกกว่านี้คนบ่กินแล้วได้
คอยปิ้งให้ป้าแบะได้เดินเด้อ
เห็นบ่
ลูกป้าแบะไปที่นำก่อน
โย
มึงขึ้นมาชอให้คน
เจ็ด
ปากที่นะผมก็
เอาเนาะเห็นมักนะ
หินเอาหินนะฮะ
โอ้ย
แบบน้ำตาไหลอีกบ่
มันหลายยัน
แซ่บอยู่กับผู้มักทุกคน
เกิดไฟฟ้าใช่ก่อน
งงมันลายยังมันบ่คุ้ม
มันน้อยยันบุคุม
มึงว่ามันลายยังมันบ่คุ้ม
แมนมันน้อยยันบุคุมคนมันหลาย
เออคือบ่มันเจ้า
บ่พอกิน
ยันบุพอกินต้องเห็นที่หลายนะ
มันลายยังมัน
คนมันหลายนี่ลูกหลานคนแต่จ้า
มันหลายลุง
เคยแสดงเขาจอทะเลแล้วตอนนั้น
พักไม่น้อย
ปีกง่ายอยู่ที่คนใจ
เด้อเด้อมือเด้อ
พักก่อนนะในมือก่อน
โอ้คือว่าไวแล้วเห็นไหมสามสี่เทียงยังแบบนี้แล้วเนาะ
ไว้อยู่แล้วทำลายเคียง
ละลาย
ไก่แล้ว
ไกลแล้วเนาะ
มาใช้พี่ก้อนนะมาไปเลย
ตอนนี้ก็บอกเลยว่าฟ้าแจ้งเหนือแล้วทุกคนเลยหรือว่าแจ้งทางใต้นะ แล้วก็
โอ้กันมันมีเหตุผลแต่ผมก็ได้ใต้โคมแล้ว
เออ มันเริ่มแจ้งละ อีกอย่างก็อย่าเฮามากางเต้นแล้วแล้วก็จัดโต๊ะเลยตอนนี้คนเฮากันหลายแห้ง แต่ก็บ่มีเวียกเฮ็ดกันเลยนำตั้งแต่มันมืดเลยมื้อนี้ เอา อดเอาได้ทีมงาน ทีมงานกางเต็นท์ <laughs> โอ้ <laughs> อือกระทึกลึกน้อง เอาเดี๋ยวกางเต็นท์ชาวกันก่อนทุกคน ทีมงานก็ไม่ได้รับไม่ได้นอนแล้วอดทน เพื่อคนคนหนึ่งจะได้เมีย บ่ง่ายเด้